皆さんようこそ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 21 วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้นะคะ คอร์ส 21 วันกับการค้นหาตัวเองกับเซไตนะคะ มาดูซิว่า 21 วันในการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นไหมนะ อย่างน้อยที่สุดเนาะเป้าหมายของเราจำได้ไหมเอ่ย ถ้าผ่าน 21 วันไปแล้วนะ อย่างน้อยเราต้องได้คำตอบให้กับตัวเอง คร่าวๆก็ยังดีนะว่าฉันควรจะไปต่อกับภาษานี้ดีไหม หรือว่าฉันควรจะเลิกล้มความตั้งใจดีนะคะ คราวนี้เราอยู่กันในวันที่ 16 17 แล้วเนาะ ก็คือวันที่ 16 แล้วนะคะ ก็มาค่อนทางแล้วนะ เหลือไม่อีกกี่วันนะ เราก็จะครบ 21 วันสำหรับคอร์สฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้เนาะ วันนี้เราก็เลยเซก็เลยอยากจะมาแนะนำไวยากรณ์ขั้นต้นแบบชั้นต้นจริงๆเลยนะ อย่างที่บอกว่าเรามีเวลาจำกัดมาก เพราะฉะนั้นเซจะสอนวิธีลัดหรือว่าไวยากรณ์ลัดเล็กๆน้อยๆให้เราเป็นน้ำจิ้มพอเนาะ แล้วก็สัปดาห์ท้ายๆเนี่ยเราจะเริ่มสอนแนะแนวแล้วว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดจะเรียนภาษาญี่ปุ่นโดยที่ไม่มีเซอยู่ข้างๆเนี่ยเราจะต้องโฟกัสแบบไหนหรือว่าเรียนยังไงนะคะ โอเค วันนี้เรามาเข้าสู่โหมดของการเรียนไวยากรณ์กันนิดหน่อยละกันเนาะ ไวยากรณ์ขั้นต้นเลยนะ วันนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะ ไวยากรณ์พูดถึงไวยากรณ์ทุกคนน่าจะแบบโอ้ไหวไหมนอไหวไหมนอนะคะ วันนี้นะคะที่เซจะสอนนะคะเป็นวิธีการง่ายๆก็คือ วิธีการถามคำถามนะคะ ถามคำถาม แบบที่ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดในโลกนะคะเป็นไวยากรณ์ตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะเป็นไวยากรณ์ที่เซแนะนำให้เอาไปประยุกต์ใช้นะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะนำไปสร้างเป็นคำถามได้ง่ายมากๆนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าถัดไปค่ะอันดับแรกนะ เรามาทวนคำศัพท์คำนี้ก่อนนะคะคำศัพท์อันนี้มีใครจำได้ไหมเอ่ยคำศัพท์อันนี้ เดี๋ยวมาตัดท่อนเหมือนเดิมนะ ตัดท่อนตัดท่อนนะ ตึงตัดท่อนยังไงเอ่ย ตัดท่อนยังไงเอ่ย ตัดที่ตัว I U E O จำได้ไหมเอ่ย R E U A O จะท่องหรือว่าจะย้ำจนกว่าทุกคนจะจำได้นะคะ วิธีการตัดของเราก็คือ ถ้ามี R E W O ให้ตัดข้างหลังมันแบบนี้นะ ตัดแบบนี้นะคะทำไมมันน้อยจังเลย โอเค ขออันใหญ่นิดนึงตัดแบบนี้นะ มีอะใช่ไหมตัดมีเอะตัดข้างหลังอีก มีเอะอ้าว มีตัว A อีก ตัดอีกนะคะ ตัดอีกนะ ตัดข้างหลังมันนะ ตัดข้างหลังคำเหล่านี้นะ ตัดข้างหลังเสียงสระเหล่านี้นะคะ มีตรงไหนอีกข้างหน้านี่ไง ตัว A ตัดมัน ตัดมันนะคะ O ตัว O ตัดมัน ตัดมัน แบบนี้นะคะ พอเราตัดแบบนี้ปุ๊บเราก็จะได้เสียงมีกี่เสียงเอ่ย 1 2 3 4 5 ที่เซต้องนี้เพราะว่าตอนนี้เราเรียนโรมันจิเนาะแล้วเราก็ฝึกออกเสียง เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันคุ้นนะรู้จักตัดท่อนพอเห็นโรมันจิเขียนยาวๆหัดตัดท่อนให้ถูกนะตัดท่อนให้ถูกแล้วก็นับนะว่ามีกี่เสียง เพราะว่าในภาษาญี่ปุ่นเราจะต้องออกเสียงทั้งหมดนะที่มันมีอยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีทริคบางอย่างอย่างเช่นเสียงนั้นไปคู่กับเสียงนี้อาจจะมีเรื่องของการควบเสียงทำให้มันลากเสียงยาวอะไรประมาณนั้นไม่ต้องออกเต็มก็ได้อะไรประมาณนี้เซจะค่อยๆแทรกในระหว่างคลิปนะคะเพราะมันไม่สามารถเอาทุกอย่างมาเล่าได้ทั้งหมดในทีเดียวเนาะก็จะค่อยๆแทรกไปเจอปุ๊บก็จะแทรกเจอปุ๊บก็จะแทรกนะเราก็จะได้ค่อยๆจำไปนะคะโอเคกลับมาที่ ตัวนี้นะคะออกเสียงทั้งหมดกี่เสียงที่เราเขียน5เสียงนะคะ โอนะมะเอะวะ โอนะมะเอะวะคนไหมคุณคนไหมคุ้นไหมคะคุ้นไหมคะ โอนามาเอวะโอนามาเอวะเราคุ้นคำว่าอะไรคำว่านามาเอะ ถูกไหมวาตาชิโนะนามาเอวะ วาตาชิโนะนามาเอวะ ชื่อของฉันคืออะไรแบบนี้ใช่ไหม คำว่าโอนามาเอะนะอ่ะเดี๋ยวทวนนิดนึงแล้วกันอันนี้จะเป็นเสริมเล็กๆน้อยๆนะคะให้ค่อยๆจำเนาะ คำว่า นามาเอะนะคะนามาเอะสามพยางค์เนี่ยจะแปลว่าชื่อ คราวนี้ภาษาญี่ปุ่นจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งหรือว่าลักษณะเฉพาะของเขาคือเราเติมเสียงโอเข้าไปนะ จะเขียนคนละสีแล้วกันจะได้เห็นชัดเจนโอเคเราเติมเสียงโอตรงไปนะคะเสียงโอที่บวกเข้ามาตรงนี้นะคะ จะเติมได้เฉพาะคำศัพท์บางคำศัพท์เท่านั้นนะไม่ใช่ว่าเราอยากจะเติมตอนไหนก็ได้นะแต่ให้ทุกคนเข้าใจว่าเสียงโอที่เติมข้างหน้าเนี่ยมันจะทำให้คำคำนั้นกลายคำสุภาพขึ้นมาทันทีนะคะ คำว่านามาเอะแปลว่าชื่อถูกปะ คราวนี้พอใส่เสียงโอเข้าไปมันก็มีความหมายเหมือนเดิมก็คือมันแปลว่าชื่อ เพียงแต่ว่าถ้าใส่โอเข้า เราจะหมายถึงชื่อของคนอื่น ก็คือเอาง่ายๆในภาษาญี่ปุ่นคือธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นเขาจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เขาจะไม่ยกย่องตัวเองแต่เขาจะยกย่องคนอื่นแล้วก็ถ่อมคนฝั่งเราคือถ่อมตัวเราเองอะไรประมาณนี้เนาะ นั่นหมายความว่าเวลาที่เขาเรียกคนอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยหรือเวลาที่เขาพูดถึงคนอื่นบางทีมันจะมีคำศัพท์เฉพาะที่ถ้าพูดถึงอย่างเช่นพ่อแม่ฉันจะใช้คำนี้นะแต่ถ้าฉันพูดถึงพ่อแม่เธอฉันจะใช้อีกคำหนึ่งที่เป็นคำยกย่อง อันนี้คือธรรมเนียมหรือว่าธรรมชาติของภาษาญี่ปุ่นที่เราจะต้องเรียน นะคะในอนาคตค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ให้เข้าใจแบบนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็สำหรับคำว่าโอนามาเอะนะโอนามาเอะทำไมเซเขียนโอเนเม <laughs> sorry โอนามาเอะนะโอนามาเอะตัวนี้นะคะจะแปลว่าชื่อแต่ พูดถึงชื่อคนอื่นเราก็เลยเติมเสียงโอเข้าไปนะโอนาไมโอนาไมนะคะอันนี้เราได้หนึ่งเรื่องแล้วนะคือเรื่องเสียงโอนะคะที่เราเป็นแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น อันที่สองที่อยากให้ทุกคนได้วันนี้ก็คือ นี่นะคะ วะ วะ วะนะตัววะตัวนี้นะคะ ตัววะตัวนี้อยู่วรรคไหนเดาซิทุกคน อาคาซาตานะฮามายาลาวะวรรคสุดท้ายหรือเปล่า ถ้าใครตอบว่าวรรคสุดท้ายนะคะผิดค่ะ ผิดค่ะนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นความพิเศษของภาษาญี่ปุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีอักษร กลุ่มหนึ่งนะเขาเรียกว่าตัวช่วยแล้วก็ไอ้เจ้าวะตัวเนี้ยมันก็คือหนึ่งในตัวช่วยในภาษาญี่ปุ่นณตอนนี้ยังไม่ต้องไปเข้าใจมันว่าตัวช่วยคืออะไรให้ฟังเพลินๆไปก่อนนะว่าอ๋อมันมีเรื่องตัวช่วยเว้ยนะ แล้วก็วะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยว่ะประมาณนี้นะวะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยว่ะคล้องจองกันทีเดียวนะคะ แล้วไอ้คำว่าวะตัวนี้นะ ปรากฏว่ามันเขียนยังไงรู้ปะ มันออกเสียงวะก็จริงนะคะแต่เวลาเขียนฮิรางานะมันจะเขียนแบบนี้ค่ะ ถ้าใครได้ฮิรางานะแล้ว จำตัวนี้ได้ไหม จำไม่ได้ไม่เป็นไรเซตเฉลยให้ มันเป็นวรรคฮะค่ะแล้วมันอ่านว่าฮะค่ะ มันคือวรรคฮะฮาฮิฟูเฮโฮจำได้ไหมฮาฮิฟูเฮโฮ มันคือตัวอักษรตัวแรกของวรรคฮะแต่ พอมันมาทำหน้าที่เป็นคำช่วยปุ๊บ เสียงเปลี่ยนจ้าไม่ได้อ่านฮะค่ะแต่จะอ่านวะนะอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องจำนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอวะนะคะเราจะไม่เขียนวะแบบนี้นะที่เป็นตัวอักษรตัวสุดท้ายที่เป็นแบบนี้ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะจะเป็นตัวอักษรฮะแต่อ่านว่าวะเมื่อมันทำหน้าที่เป็นคำช่วย วันนี้เอาแค่นี้ไม่ต้องเอาอะไรลึกนะเอาแค่นี้พอแค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะเรื่องที่2นะวันนี้เราได้2เรื่องแล้วนะ คราวนี้กลับมาที่ตัวนี้เนาะ ตัวทั้งอันเนี่ยนะจริงๆแล้วจะบอกว่า ทั้งอันเนี้ยมันยังไม่เต็มประโยคนะ แต่มันสามารถจบสมบูรณ์ด้วยตัวมันเองได้ก็คือแค่บอกว่าโอนาไม วะแล้วก็เสียงสุดท้ายเสียงวะตัวนี้นะคะ ให้เราลากเสียงสูงนะคะคือขึ้นเสียงสูงให้มันนิดหนึ่งนะ โอนาไมวะ วะแบบนี้นะวะโอนาไมวะแบบนี้นะจะกลายเป็นประโยคคำถามขึ้นมาทันทีนะคะกลายเป็นประโยคคำถามขึ้นมาทันทีนะคะทำไมเขียนสวยสวยนะ กลายเป็นประโยคคำถามขึ้นมาทันทีนะโอนาไมวะพูดลอยๆแบบนี้เลยนะคะโอนาไมวะแค่นี้นะคนญี่ปุ่นพอฟังปุ๊บเขาจะเข้าใจว่าเราถามชื่อเขาอยู่ จบแล้วแค่นี้เองนะคะแค่นี้เองนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จาก ท่อนนี้หรือประโยคนี้อีกอย่างคือข้อ3นะเมื่อกี้ที่เซบอก ขึ้นเสียงสูงในพยางค์สุดท้ายจะทำให้เราสร้างเป็นประโยคคำถามได้ ขึ้นเสียงสูงในพยางค์สุดท้ายของคำจะทำให้เราสร้างเป็นคำถามได้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดไป เราจะมาช่วยกันสร้างคำถามง่ายๆใน1นาที ให้ทุกคนนึกคำภาษาญี่ปุ่นที่เรารู้จักคำศัพท์นะที่เป็นคำนามโดยทั่วไปเลย ยกตัวอย่างเช่นอะไรที่เราเรียนไปแล้วบ้าง เมื่อวานก่อนเราเรียนเรื่องโคโซอาโดจำได้ยังโคโซอาโดโคโซอาโดนี่นั่นโน่นไหนนี่นั่นโน่นไหนโคโซอาโดโคโซอาโดนี่นั่นโน่นไหนนี่นั่นโน่นไหนこれそれあれどれอันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหนこれそれあれどれอันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหน โอเคนะเราจะเอาคำศัพท์เหล่านั้นมาสร้างเป็นประโยคคำถามแบบง่ายๆแบบง่ายเลยแบบไม่ต้องไปคิดแกมมาอะไรเลยนะโดยใช้หลักการเมื่อกี้ข้อ3นี้ ทำไมนะคะ ยกเสียงสูงในพยางค์สุดท้ายในเสียงสุดท้ายนะในตัวสุดท้ายของมัน จำเอาโคเรโซเรอาเรมาก่อนโคโซอาโดมาก่อน โค โซ อา โด แล้วก็เติมอะไรเข้าไปนะคะ เละถูกปะจำได้ยังจำได้ยัง โคเร โซเร อาเร โดเรจะกลายเป็นที่นี่ที่นั่นที่โน่นที่ไหนจำได้ไหมคะ จำได้ก็ต้องจำไม่ได้ก็ต้องจำได้แล้วแหละตอนนี้โอเคไหม เดี๋ยวเซเขียนใหม่ให้มันแบบสวยๆขึ้นมานิดนึงนะโอเค เดี๋ยวเซเขียนทุกอันเลยดีกว่าเราจะได้รู้เนาะ จะได้เห็นว่าอ๋อมันมาอย่างนี้นี่เองนะคะเป็นการทบทวนของเมื่อวานไปด้วยในตัวนะคะ โอเค เริ่มฉลาดขึ้นละเริ่มใช้แบบ copy paste ได้อะไรประมาณนี้นะ หลังจากที่มึนอยู่นานนะโอเค ตัวอันนี้ก็เขียนสวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวขอใหม่นะคะ เดี๋ยวจะอ่านไม่ออกโอเค โอเคนะこれそれあれどれこれそれあれどれนี่นั่นโน่นไหนนี่นั่นโน่นไหนอันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหนถูกปะ คราวนี้ถ้าเราจะสร้างเป็นประโยคคำถามนะคะ พยางค์สุดท้ายนะเสียงสุดท้ายก็คือเสียงนี้โอ้ย เสียงสุดท้ายก็คือเสียงนี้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 ให้เราขึ้นสูงให้หมดค่ะ มันจะกลายเป็น ประโยคคำถามขึ้นมาทันที นะ ยกตัวอย่างเช่นโคเรปกติใช่ปะเราก็จะออกเสียงเป็นโคเร โคเร แบบนี้จะเป็นคำถามขึ้นมาทันที โอเคไหมออกเสียงตามนะคะต่อไปคำที่สอง โซเร โซเรเราจะออกเสียงเป็นโซเร โซเร แบบนี้นะคะ คำที่สามอาเรอาเรจะออกเสียงเป็นอาเร อะไรแบบนี้นะคะ คำที่ 4คำว่าโดเรเราออกเสียงเป็นโดเร โดเร แบบนี้นะทั้ง 4 ตัวเมื่อกี้ที่เซออกเสียงสูงในเสียงสุดท้ายหรือว่าพยางค์สุดท้ายมันจะกลายเป็นประโยคคำถามทันที แล้วความหมายล่ะมันก็จะเหมือนภาษาไทยประมาณนี้ค่ะโคเรแปลว่าอะไรนะเมื่อกี้ โคเรแปลว่าอันนี้ใช่ปะ มันจะเหมือนภาษาไทยคำเหมือนเราใส่ question mark แบบเนี้ยเนาะแต่ในภาษาไทยถ้าเป็นภาษาพูดเราจะประมาณว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ หรอ คือมันจะประมาณหรออันนี้หรอประมาณนี้คือมันจะไม่สุภาพนะแต่เขาก็พูดกันนะคะมันไม่สุภาพแต่เขาก็พูดกันอันนี้หรออันนั้นหรอแบบเนี้ยคือมันเฟ้นแบบนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งเดียวไม่ใช่หนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะได้ก็คือ นะคะเอาไปใช้ได้ทั้งชีวิตนะก็คือ คำศัพท์นะคะ คำนาม คำนามจริงๆไม่ใช่แค่คำนามอย่างเดียวแต่วันนี้ขอเป็นคำนามก่อนแล้วกันนะคำศัพท์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคำนาม ถ้าเรายกหางเสียงสูงในพยางค์สุดท้ายจะเท่ากับคำถามทันที แล้วเหมือนภาษาไทยว่าเหรอ แค่นี้เองนะยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งเมื่อกี้อันนี้อันนั้นอันนู้นอันไหนอาจจะรู้สึกแบบมันไม่ค่อย คือไม่ค่อยเก็ตไม่ค่อยแบบนึกภาพไม่ออกเอาคำว่าอะไรดี คำว่าเซนเซละกันเซนเซแปลว่าอะไรเซนเซยังไม่ได้สอนนะว่าเซนเซแปลว่าอะไรแต่หลายคนน่าจะรู้จักแล้วนะคะ เซนเซ ก่อนที่จะไปนะตัดท่อนให้เป็นก่อนเซนเซมีกี่พยางค์ ตัดเหมือนเดิมเลยตัดที่ I U A O นี่หนึ่งตัด หนึ่งตัด I U A O เจออะไรอีกตัวอื่นมันมาของมันเดียวๆได้ แสดงว่ามีกี่พยางค์ 1 2 3 4มันมี4เสียงนะ4เสียง4พยางค์นะเซอึนเซอิเซอึนเซอิเซอึนเซอินะไอตัวเนี้ยเซนเซที่เราพูดกันเนี่ยมันมาจากเซอึนเซอินะแต่เวลาที่เราออกเสียงเราจะไม่ออกเสียงเซอึนเซอิแต่มันจะออกเสียงเป็นเซนเซ เซนเซ เห็นปะตัวนี้ก็เหมือนตัวอึนเป็นตัวสะกดก็เป็นเซนส่วนเซก็ลากยาวเป็นเซอิเซอิเป็นเซเซแบบนี้นะเซนเซเซนเซแบบนี้นะคะเซนเซแปลว่าครูถูกไหม คราวนี้ถ้าเราออกเสียงตามหลักเมื่อกี้ที่เซสอนไปถ้าเราพูดว่า เอาใหญ่กันนิดนึง ถ้าเราพูดว่า เซนเซ เซนเซ เซนเซไม่ใช่เซนเซ เซนเซไม่ใช่เมื่อเสียงเมื่อกี้เสียงแรกเซออกเสียงผิดนะคะเอาใหม่นะ ตัวพยางค์สุดท้ายมันจะต้องเป็นตัวเดียวนะก็คือ ตัวเดียวเดี่ยวๆเมื่อกี้ตัวเละมันคือตัวเดียวตัวอักษรเดียวอย่างนี้ใช่ปะ เป็นเสียงเละเสียงเดียวถูกปะคราวนี้ถ้าเซนเซเราจะไม่ขึ้นเซตัวเซกับอิไปพร้อมกันเป็นเสียงสูงแต่เสียงสุดท้ายก็คือเสียงอิตัวเดียวเนี่ย เราจะยกตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ขึ้นสูงนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อกี้เซออกเสียงผิดนะอย่าไปฟังอันนั้นนะอันนั้นลืมไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะถามว่าครูหรออะไรแบบนี้เนาะเราจะพูดว่าเซนเซ เซนเซ เราจะขึ้นเสียงอิเป็นอี เซนเซ เซนเซ แบบนี้นะคะจะกลายเป็นคำถามทันทีนะประมาณว่าครูหรออะไรประมาณนี้นะคะซึ่งเราไม่รู้แหละบริบทมันพูดแบบไหนแต่ถ้าเราพูดแบบนั้นมันจะเป็นคำถามทันทีว่าคุณครูหรออะไรประมาณนี้นะคะ get ไหม get นะจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่คำนามอย่างเดียวนะที่ทำแบบนี้ได้เดี๋ยวคลิปหน้าเซจะมาเสริมอีกทีนะว่ามีคำกลุ่มไหนที่สามารถทำแบบนี้ได้อีกนะคะจริงๆคำคุณศัพท์ก็มีเพียงแต่ว่าที่ยังไม่อยากใส่ในวันนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนเรื่องคำคุณศัพท์อย่างจริงจังเนาะเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมาแชร์เรื่องนี้ละกันนะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งวันนี้สิ่งที่เราได้ก็คือเราสามารถสร้างคำถามง่ายๆนะคะไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำไปด้วยการทำไมนะคะ ขึ้นเสียงสูงที่พยางค์สุดท้ายเสียงสุดท้ายหรือตัวฮิรางานะตัวสุดท้ายของคำคำนั้น โอเคปะ อย่างโคเรโซเรอาเรโดเรก็ขึ้นเสียงสูงที่เสียงเละไปเนาะเซนเซก็ขึ้นเสียงสูงที่ตัวอิตัวสุดท้ายนะไม่ใช่เซกับอินะแต่เป็นตัวอิตัวเดียวนะคะ โอเคไหมโอเคนะโอเควันนี้ intro แค่คำศัพท์ไม่ใช่ละ intro แค่ไวยากรณ์ขั้นต้นเป็นวิธีการถามคำถามแบบง่ายที่สุดนะคะวันนี้ให้ฝึกตั้งคำถามนะเราได้คำศัพท์แล้วลองเอาคำศัพท์นั้นยกหางเสียงขึ้นมานิดนึงเราก็จะได้ประโยคคำถามแบบง่ายๆแล้วค่ะ โอเควันนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวต่อไปในคลิปถัดไปนะเราจะค่อยๆซึมในส่วนของไวยากรณ์เบื้องต้นเข้าไปบ้างละนะคะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายมาตาเน